สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ทุกคนพี่น้องเอ้ย พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะ พี่น้อง อายุ 25 ปีเบญจเพสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่สุดยอดเหลือเกินนะพี่น้อง มีแต่เรื่องเขา มีแต่เรื่อง มีแต่ราวนะคะ พี่น้องเอ้ย ในเรื่อง ให้เรื่องอุบัติเหตุรถตู้นะ มื้อวันที่เกิดเหตุน่ะ ข้อยก็ได้เบิ่งนะ พี่ไปก็ได้ดูวิดีโอไลฟ์สดนะ จบแล้วไม่ได้ดูรอบเดียวนะ ไปวนดูหลายรอบนะ เราก็อยู่ในไลฟ์สดนั่นแหละ ในวันที่เกิดเหตุเนาะ ที่หลังจากเพิ่นนั่นไปแสดงอยู่ปทุมธานีน่ะ วัดดอนไก่บ่ วัดหยังน่ะ วัดดอนไก่หรือหยังนี่ งานแม่มัดน่ะ <coughs> ในวันงานแม่มัดนั่นแหละ หลังจากเสร็จงาน เพิ่นก็กลับบ้านเนาะ จะกลับไปนอนนั่นแหละ จะกลับไปนอน เพราะว่าเพิ่นก็มีบ้านอยู่ปทุมเนาะ พี่น้อง ในถนนเส้นสายปทุมนั่นแหละพี่น้อง รถแว้นเนาะ รถแว้นมันก็มาซิ่งนะพี่น้อง รถแว้นมันชนกันแล้วก็กระเด็นนะ รถ คนที่มาตกอยู่หน้ารถผู้ใหญ่บ้านน่ะ โดนรถคันอื่นชนมาแล้วก็กระเด็นมาอยู่ที่หน้ารถนะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งมาชนข้างรถผู้ใหญ่บ้านนะพี่น้อง หน้ารถไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าหน้ารถไม่ได้ชนคนตายนะ แต่ว่าไอ้คนที่เสียชีวิตอยู่หน้ารถน่ะ โดนรถอีกคันหนึ่งชนแล้วก็กระเด็นมาอยู่ตรงข้างหน้ารถแล้ว เพราะว่ารถตู้น่ะ มันไปแบบชะลออยู่แล้ว เพราะว่าเขาเห็นว่ามันมีรถแข่งใช่ไหม รถแว้นน่ะ โอ้ย แล้วทีนี้เรื่องมันไม่ไปไหนมาไหน ก็มีคนมาโพสต์ ทางแม่น่ะ ทางแม่คนเสียชีวิตน่ะ โพสต์ว่าเรื่องจนลูกเขาเสียชีวิตจนครบ 100 วันแล้วอ่ะ เรื่องไม่ไปถึงไหนถึงไหนนะ เรียกร้องค่าเสียหาย 4 ล้านนะพี่น้อง รถผู้ใหญ่บ้านน่ะ ถ้าเรื่องถึงขั้นศาลน่ะ ผู้ใหญ่บ้านยังไงก็ไม่ผิด เพราะว่าทุกเหตุการณ์มันมีอยู่ในไลฟ์สดนะ ทุกเหตุการณ์มันมีอยู่ในไลฟ์สดอ่ะพี่น้อง แล้วมาบอกว่ารถตู้ผิด มันผิดจั่งใดรถตู้ รถตู้ชนยังไงน่ะ พังแต่ข้างอ่ะ พังแต่ข้างอ่ะ ข้างหน้าไม่พังอ่ะ พังแต่ข้างแล้วชนคนตายได้ยังไง พังแต่ข้างอ่ะ ข้างหน้าน่ะ รถข้างน่ะ ไม่มีสิทธิ์ไปชนใครนอกจากคนอื่นเขามาทำพังใช่ไหมทุกคน แล้ววันนั้นน้องโจน่ะ น้องตำรวจโจก็อยู่บนรถอ่ะ เพื่อนผู้ใหญ่บ้านน่ะ ก็ลงไปช่วยโบกรถโบกอะไรให้กับเจ้าหน้าที่ที่มาใช่ไหม เหตุการณ์พยานเยอะแยะนะ พยานเยอะในไลฟ์สดนี่พยานเยอะเลยว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เป็นคนผิดนะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนั่นจะฟ้องคนที่ให้ข่าวเท็จนะทุกคน ฟ้องค่าเสียหาย ฟ้องเรียก ฟ้องเลยพี่น้อง ฟ้องเลยนะคะ เรื่องราวต่างๆนะ คนดีผีคุ้มนะคะ ทำยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเรื่องที่ ไม่ว่าจะเรื่องรถนะทุกคน คนดีผีคุ้มนะ มีคนพยายามที่จะทำร้ายแกทุกเรื่องทุกราวนั่นแหละ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ขอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พังๆ พังๆ มันนะ ปังๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ